แม่ใบสีเดี๋ยวปักธูปที่ใบสีให้หน่อย
เชิญท้าวจตุรพักษ์ เอิงเอิงเอยเจ้ายักษ์สะอา เชิญท้าวจตุรพักษ์ เอิงเอิงเอยเจ้ายักษ์สา ท้าวเวสสุวรรณราชาเอิงเอิงเอิงเอยพระยายักษ์ท้าวเวสสุวรรณราชา พระยา ยักษ์เอ๋ย เชิญเชิญ เชิญพระปู่โกนทานเอิงเอิงเอยเจ้ายักษ์สา เชิญพระปู่โกนทานเอิงเอิงเอยเจ้ายักษ์สา เชิญเสด็จ ลงมาเอิงเอิงเอิงเอยยาชายายีมาคุ้มครองป้องกันภัย ในพิธี เชิญท้าวนาคเวนเอิงเอยพระยายักษ์ เชิญท้าวนาคเวนเอิงเอยพระยายักษ์ มาพิทักษ์ดูแล เออเออเออเอยพระทานไทยช่วยอำนวยพรชัย ในพิธี เชิญเชิญ เสักพุทธเชิญ พระพิเพโหลาเอิงเอิงเอิงเอยพระยายักษ์ พระพิเพโหลาเอิงเอิงเอิงเอยพระยายักษ์ผู้ทรงศักดิ์ขอบคุณเอิงเอิงเอิงเอยผู้มีปัญญาเชิญเสด็จลงมา อวยพร เฮ้ย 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 เวสะวิสะ เวสะวิสะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อันนกระสีลีเอเออเออเออเจ้ายักษ์สาอาอาตภาพยักษ์สาเออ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 มาอวยชายอันนานตยักษ์ผู้เกรียงไกลเออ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 ลูกเดินมาอันนนตยักษ์ราชา มาอวยชาย วงวานพระยายักษ์ อิมังพระพิราพังเออเออเออเจ้ายักษ์สา อิมังพระพิราพังเออเออเออเจ้ายักษ์สา พระพิราบยืนมาเออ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 ญาติชาใหญ่ชูยักษ์ผู้เป็นใหญ่ ลูกเชิญมา ถวายน้อมความสักการะองค์พระพิราบพระพิราบป่าพระพิราบแรมร้อนพระพิราบเดินดง ชูยักษ์ผู้เป็นใหญ่อวตารในองค์พระอิศวร เชิญแม่เสืออากาศเอิงเอิงเอิงเอยแม่อากาศอะไร เชิญแม่ผ่านนาทุรัตนาเอิงเอิงเอิงเอยมาไวไว สุพรรณอับสอนแม่ใหญ่เอิงเอิงเอิงเอยแห่งอัมพวาไหลยักษ์สี ยักษ์สา จึงทุกพระองค์ น้อมสักการะบูชาโรงพยาบาลพระยายักษ์ โอมชัยยะชัยโยนะโมพุทธายะ พุทธังประสิทธิธัมมังประสิทธิสังฆังประสิทธิ สิทธิฤทธิสิทธิฤทธิสิทธิฤทธิ โอมชัยยะชัยยะ บังเกิดเปิดทรัพย์บังเกิดเปิดโชคบังเกิดเปิดลาภ เฮ้ยเฮ้ย รวมพลตวนพล บริวารองค์พ่อพระยายักษ์ท้าวเวสสุวรรณโน ตวดเครื่อง เส้นไหว้ ถวายให้บริวาร พระยายักษ์ใหญ่พระยายักษ์เล็ก พญายักษ์สีพญายักษ์สา